cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ รับค่าธรรมเนียมเทรดโทเค็นคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสมัคร Binance ที เอช ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิปหรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับโปรอ๋องเช่นเคยนะครับ วันนี้โปรอ๋องจะพามาทำความรู้จักกับ MANTRA ตัวย่อก็คือ โอ เอ็ม ครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มีความโดดเด่น และมีเป้าหมายในการพัฒนา blockchain layer หนึ่ง ทั้งนี้มาพร้อมกับข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ Roadmap และการอัปเกรด Tokenomics ล่าสุดของโทเค็น โอ เอ็ม มาดูกันครับว่า MANTRA เดินทางไปถึงจุดไหนแล้ว และเป้าหมายในอนาคตของโครงการนี้คืออะไร MANTRA นะครับ มีเป้าหมายในการพัฒนา blockchain layer หนึ่ง ซึ่งจะรองรับสินทรัพย์ในโลกแห่งความเป็นจริง หรือว่า Real World Asset และยังพัฒนาเรื่องของแอปพลิเคชันทางการเงินแบบกระจายศูนย์หรือว่า DeFi ด้วยครับ เป้าหมายของ MANTRA คือการสร้างเครือข่ายที่รวดเร็ว ปลอดภัย และสอดคล้องกับกฎระเบียบในระดับสากล พร้อมทั้งยังเชื่อมโยงการเงินแบบดั้งเดิม และ DeFi เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ในปัจจุบันโทเค็น โอ เอ็ม ยังทำงานบน blockchain ของ Ethereum อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ แต่ MANTRA กำลังอยู่ในช่วงการพัฒนา Testnet และเตรียมเปิดตัว Mainnet ของตัวเองในอนาคตอันใกล้ครับ สถานะปัจจุบันนั้นได้มีการเปิด Testnet สิ้นสุดไปแล้วเมื่อกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยมีการทดสอบโมดูลสำคัญและความปลอดภัยของเครือข่ายเป็นที่เรียบร้อย และยังมีการทดสอบเรื่องของ Private Testnet Phase ศูนย์ โดยเสร็จสิ้นในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นการทดสอบความเชื่อมโยงของ Validator Node นั่นเอง และ Testnet อีกอันหนึ่งก็คือ Incentivized Testnet Phase หนึ่ง และ สอง ครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบเพิ่มเติมนะครับ มีกำหนดสิ้นสุดจริงๆ ก็คือปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง สำหรับ Mainnet นั้นมีแผนเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ สาม หรือ สี่ ของปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ปอก็กำลังรอว่า MANTRA เนี่ยจะมีประกาศอัปเดตอะไรเกี่ยวกับการดำเนินการของ Mainnet ตรงนี้บ้างนะครับ ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญที่จะทำให้โทเค็น โอ เอ็ม เนี่ยย้ายเข้าสู่เครือข่าย MANTRA Chain และเสริมความแข็งแกร่งให้ระบบนิเวศทั้งหมดได้ครับ หลังจากที่ Mainnet ได้มีการ launch ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการเปิด ดี อี เอ็กซ์ และ ซี อี เอ็กซ์ นะครับ โดยวางแผน list token โอ เอ็ม ในตลาดแลกเปลี่ยนทั้งแบบรวมศูนย์และแบบกระจายศูนย์นั่นเอง โดยใน Roadmap หลังจากที่มีการ Launch Exchange ไปแล้วเนี่ย ก็จะมีการเปิดตัวแพลตฟอร์ม DeFi ในระดับเรือธง ซึ่งจะอยู่ในไตรมาสที่ สี่ สองพันยี่สิบสี่ นี้เช่นเดียวกันครับ ตอนนี้เราก็ยังรอข่าวสารอัปเดตจากทางทีมผู้พัฒนาอยู่ครับว่าการดำเนินการนั้นสิ้นสุดไปแล้วหรือยัง เพื่อรองรับการเติบโตของ MANTRA ทีมงานได้อัปเกรด Tokenomics ของ โอ เอ็ม โดยเพิ่มอุปทานจาก แปดร้อยแปดสิบแปด ล้านเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านโทเค็น เพื่อรองรับการใช้งานในระบบนิเวศใหม่ครับ โดยจะมีการจัดสรรโทเค็นใหม่เนี่ยแบ่งเป็นหลายส่วนด้วยกัน ได้แก่การ Staking Reward นะครับ การทำ Ecosystem Initiative Genesis Airdrop Community Pool Core Contributor MANTRA Association รูปแบบการปล่อยโทเค็นเนี่ยมีการออกแบบมาให้สมดุลระหว่างการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ใช้งานและรักษามูลค่าของโทเค็นในระยะยาว การปรับปรุง tokenomics ครั้งนี้ช่วยให้ระบบสามารถรองรับทั้งการขยายตัว และสร้างความยั่งยืนให้ระบบนิเวศของ MANTRA Chain ได้ครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับ MANTRA Chain หรือว่า โอ เอ็ม ครับ ที่กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อเปิดตัว Mainnet และสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งและยั่งยืน หากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของผู้พัฒนาได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ยังไงชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.